สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คือสูตรคำนวณวิ่งบนหรือล่างใหม่ 1 ตัว 1 พฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2567 ทำไมเอาวิ่งบนหรือล่างมานะเป็น two way ทำไมไม่เอาวิ่งล่างมา งวดนี้ไม่มีสูตรคำนวณวิ่งล่างนะคะ เพราะว่าวิ่งล่างเนี่ยมันจะระยะสั้นมากกว่านี้ ทั้งนั้นเนี่ยดิฉันก็จึงปรับมาเป็นวิ่งบนล่าง ซึ่งสมการนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้ แนวทางเป็นเพื่อการวิเคราะห์เท่านั้นรับชมโปรดใช้สติ งวดนี้ดูแบบเผินๆ ไม่ต้องจริงจังนะคะแต่ถ้าใครจะจริงจังนะ สถิติตั้งแต่เดือนมกราคม มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยค่ะนะคะ เกือบทุกงวดจะมีเลข 6 ถ้างวดไหนไม่มีเลข 6 ก็คือมีเลข 9 ไปย้อนดูสถิติได้นะ 6 กับ 9 เนี่ยจะคลาดไปแค่1งวดที่ไม่มี 6 กับ 9 ใน 1 ปีนี้นะ แต่โดยมากจะมีเลข 6 นะโดยมากเลยนะ ไปดูสถิติย้อนหลังนะคะ แนวทางในการวิเคราะห์จะเป็นดังนี้นะ หลัก10บน2ครั้งบวกหลัก10ล่าง2บวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวก4คงที่ค่ะ2 6 12 12บวก2เป็น14 14บวก8ได้22 22บวก4ได้26 26เราใส่6อาจจะมาบนหรือล่างแล้วแต่กรณี งวดถัดมารัฐบาลไทยออก606 606และ94เลข6มาตำแหน่งหลักร้อยบนและมาตำแหน่งหลักหน่วยบน ต่อไปหลัก10บน2ครั้งบวกกับ9บวกกับ4 9บวก4ได้13 13บวก4ได้17 17ใส่7รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก662และ37 662และ37เลข7มาที่ตำแหน่งของหลักหน่วยล่างถัดมา ต่อไปหลัก10บนคูณ2 2 6 12บวก3บวก7 2บวก3ได้5 5บวก7เป็น12 12บวก4ได้16ใส่6รัฐบาลไทยงวดถัดมาอีกออก665และ59 665และ59เลข6มาหลักร้อยและเลข6มาหลัก10นะคะ งวดนี้นะดิฉันนำสมการมาลงให้คุณเฉยๆแต่สำหรับส่วนตัวนะ งวดนี้ดิฉันจองนะฉันจองเลยจองเลขเดิมนะคะ <laughs> 2 6 12บวก5บวก9นะ2บวก5ได้7 7บวก9เป็น16 16บวก4ได้20ใส่0นะคะ ออก9 6 2และ0 0 9 6 2และ0 0 0มาละที่ตำแหน่งของหลัก10ล่าง และหลักหน่วยล่างนะ ต่อไป1พฤศจิกาสำหรับสูตรสมการนี้หลัก10บน2ครั้ง2 6 12 12อ่ะอันนี้ใส่ไว้เป็นที่เข้าใจบวก0บวก0ก็ได้2บวก4เท่ากับ6สมใจอยากไหมคะทีนี้นะคะ <laughs> เราจะตลบหลังนะ <laughs> เขาบอกว่าอะไรนะแผนซ้อนแผน <laughs> ว่า ไม่บอกงวดนี้ไม่บอกนะ สำหรับส่วนตัวจะใช้แผนซ้อนแผนนะคะ <laughs> เขาบอกว่าอะไรนะมีคนมาคอมเมนต์อ่ะ ที่บอกว่าอะไรนะ ไอ้สามก๊ก กุนซือเล่าปี่ ขงเบ้งฉันจะใช้ยุทธศาสตร์นั้นมาใช้ให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ <laughs> เผื่อจะปังนะคะใช้ยุทธศาสตร์แล้วนะคะทีนี้นะคะหลัก10ล่าง ค่ะขำๆนะทุกคน แต่ฉันเอาจริงนะ ฉันเอาจริงนะงวดนี้นี่ฉันจะตลบหลังเลยนะคะ บอก <laughs> เหลือใจนะคะ งวดนี้จะตลบหลังนะคะ อะไรอะ เงียบๆไว้นะคะเพื่อนๆ capture นะคะ เนี่ยพอพูดถึงเรื่องอะไรนะกุนซือใช่ไหมดิฉันก็รอนะ รอว่าจะมีใครคอมเมนต์อะไรอีกนะดิฉันจะได้เอาสิริมาตอบคำถามนะ ไม่มีแม้แต่เป่าสากคุณผู้ชม เนี่ยพอต้องการก็ไม่มีมาเนี่ยจะได้เป็นแบบแคทซ่าตื่นรู้แคทซ่าตอบคำถามหน่อยกับเขาก็ไม่ได้นะ ไม่ยอมมาให้ดิฉันเลย ดิฉันเนี่ยก็อยากจะตอบคำถามก็ไม่มีมาเม้นเนี่ยเดี๋ยวต้องไปขุดเอาวันเก่าๆมาตอบก่อนนะคะเนี่ย นะ อ้าว capture นะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นดังนั้นรับชมโปรดใช้สติงวดนี้นะดิฉันอยากจะให้ทุกคนที่มาดูมาชมอ่ะ ดูกันพอดูกันแบบ เล่นๆนะคะเรางวดนี้ถ้าใครพักได้พักไปก่อนนะคะถ้าใครพักไม่ได้นะใช้ยุทธศาสตร์นะคะ ดิฉันจะใช้ ส่วนตัวจะใช้ยุทธศาสตร์นะคะ นะเราจะตลบหลังนะคะเราจะเอาอีตัวขี้เก่านี่แหละค่ะนะคะ นี่ละมักหลายนะเลข6นี่ นะ จะเอาตัวนี้แหละดิฉันอะนะ นะคะ แต่มันรู้ไปนะคะ <laughs> ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้ฝากลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ